ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ชิมรสดูนะพี่น้องนะคะ ชิมรสดูว่าจะต้องเพิ่มน้ำตาลนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ใส่น้ำเชื่อมไว้เนาะค่ะพี่น้อง รสหวานอาจจะน้อยลงนะคะ พี่น้องคะเราก็ทำน้ำเชื่อมไว้นะคะ ทำน้ำเชื่อมไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเคี่ยวไฟแรงหน่อยนะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะ เคี่ยวไฟแรงนะคะ รู้สึกเหมือน กระทะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ชิมรสดูนะพี่น้องนะคะ ชิมรสดูว่าจะต้องเพิ่มน้ำ เชื่อมพอสุกๆบ่เปื่อยเนาะค่ะ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้ฟักทองเละรอตักมาทานเนาะค่ะ ตอนที่เราตักมาทานนะคะ พี่น้องตักนี้เคี่ยวมาแบบนี้นะคะ คือแบบนี้โอเคนะคะ นำฟักทองที่เราต้มไว้เนาะค่ะกับน้ำเชื่อมนะเนาะพี่น้องค่ะ มาเทลงนะคะ เปิดไฟแรงขึ้นหน่อยนะคะ คลิปนี้จะพามาเฮ็ดบวดบักอื้อพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะเฮากะ ต้มบักอื้อเนาะค่ะ ต้มฟักทองเคี่ยวไฟแรงหน่อยนะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะ เคี่ยวไฟแรงนะคะ รู้สึกเหมือน กระรอตักมาทานเนาะค่ะ ตอนที่เราตักมาทานนะคะ พี่น้องตักสะอาดแล้วเราก็เติมน้ำเนาะค่ะ เติมน้ำแล้วก็เพิ่มไฟขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วเราก็นำนะคะ เชื่อมพอสุกๆบ่เปื่อยเนาะค่ะ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้ฟักทองเละนี้เคี่ยวมาแบบนี้นะคะ คือแบบนี้โอเคนะคะ รอตักมาทานเนาะค่ะ ตอนที่เราตักมาทานนะคะ พี่น้องตัก คลิปนี้จะพามาเฮ็ดบวดบักอื้อพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะเฮากะ ต้มบักอื้อเนาะค่ะ ต้มฟักทองตัวเป็น น้ำใสๆน่ะเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่ากะทิแตกมันเนาะค่ะ เคี่ยวไปก่อนนะคะ นี่ค่ะแบบ ที่เริ่มจะเข้มข้นนะคะ เริ่มจะลดน้ำลงนะคะ เราก็ลดไฟลงด้วยนะคะ เคี่ยวจนแตกมันจนไอ้กะทิเพิ่นแตก นำฟักทองที่เราต้มไว้เนาะค่ะกับน้ำเชื่อมนะเนาะพี่น้องค่ะ มาเทลงนะคะ เปิดไฟแรงขึ้นหน่อยนะคะค่ะ ใส่น้ำเชื่อมไว้เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ชิมรสดูนะพี่น้องนะคะ ชิมรสดูว่าจะต้องเพิ่มน้ำเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เคี่ยวจนกะทิแตกมันน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ตอนแรกๆเราก็ตาลเพิ่มอะไรไหมเนาะค่ะ เมื่อ อร่อยได้ที่แล้วเนาะค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะค่ะ เราก็ เคี่ยวไฟแรงหน่อยนะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะ เคี่ยวไฟแรงนะคะ รู้สึกเหมือน กระตาลเพิ่มอะไรไหมเนาะค่ะ เมื่อ อร่อยได้ที่แล้วเนาะค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะค่ะ เราก็ รอนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เคี่ยวมาแบบนี้นะคะ คือแบบนี้โอเคนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ชิมรสดูนะพี่น้องนะคะ ชิมรสดูว่าจะต้องเพิ่มน้ำนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ หางกะทิเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็เอามาเคี่ยวไปเนาะค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เคี่ยวจนกะทิแตกมันน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ตอนแรกๆเราก็ เชื่อมพอสุกๆบ่เปื่อยเนาะค่ะ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้ฟักทองเละรสหวานอาจจะน้อยลงนะคะ พี่น้องค่ะ เราก็ทำน้ำเชื่อมไว้เนาะค่ะ ทำน้ำเชื่อมไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า เชื่อมพอสุกๆบ่เปื่อยเนาะค่ะ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้ฟักทองเละที่เริ่มจะเข้มข้นนะคะ เริ่มจะ ลดน้ำลงนะคะ เราก็ลดไฟลงด้วยนะคะ เคี่ยวจนแตกมันจนไอ้กะทิเพิ่นแตกน้ำแข็งได้เนาะค่ะ แต่ถ้าเราอยากทานแบบธรรมดาเนาะค่ะ เราก็รับประทานเลยนะคะ ถ้าเราเติมน้ำแข็งแล้วนะคะ ใส่น้ำเชื่อมไว้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เคี่ยวมาแบบนี้นะคะ คือแบบนี้โอเคนะคะ เนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำกะทิเนาะค่ะ มาแบ่งเป็นสองส่วนเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ เป็นหางกะทิเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็เอามาเคี่ยว มาเคี่ยวไปเนาะค่ะแล้วเราก็เติมน้ำเนาะค่ะ เติมน้ำแล้วก็เพิ่มไฟขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วเราก็นำนะคะหางกะทิเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็เอามาเคี่ยว มาเคี่ยวไปเนาะค่ะรสหวานอาจจะน้อยลงนะคะ พี่น้องค่ะเราก็ทำน้ำเชื่อมไว้เนาะค่ะ ทำน้ำเชื่อมไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเคี่ยวจนกะทิแตกมันน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ตอนแรกๆเราก็ที่เริ่มจะเข้มข้นนะคะ เริ่มจะลดน้ำลงนะคะ เราก็ลดไฟลงด้วยนะคะ เคี่ยวจนแตกมันจนไอ้กะทิเพิ่นแตก คลิปนี้จะพามาเฮ็ดบวชบักอื้อพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะเฮากะ ต้มบักอื้อเนาะค่ะ ต้มฟักทองแล้วเราก็เติมน้ำเนาะค่ะ เติมน้ำแล้วก็เพิ่มไฟขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วเราก็นำนะคะน้ำแข็งได้เนาะค่ะ แต่ถ้าเราอยากทานแบบธรรมดาเนาะค่ะ เราก็รับประทานเลยนะคะ ถ้าเราเติมน้ำแข็งแล้วแล้วเราก็เติมน้ำเนาะค่ะ เติมน้ำแล้วก็เพิ่มไฟขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วเราก็นำนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เคี่ยวจนกะทิแตกมันน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ตอนแรกๆเราก็นี่เคี่ยวมาแบบนี้นะคะ คือแบบนี้โอเคนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ชิมรสดูนะพี่น้องนะคะ ชิมรสดูว่าจะต้องเพิ่มน้ำตัวเป็นน้ำใสๆนะเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่ากะทิแตกมันเนาะค่ะ เคี่ยวไปก่อนนะคะ นี่ค่ะแบบ คลิปนี้จะพามาเฮ็ดบวชบักอื้อพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะเฮากะ ต้มบักอื้อเนาะค่ะ ต้มฟักทองรสหวานอาจจะน้อยลงนะคะ พี่น้องค่ะเราก็ทำน้ำเชื่อมไว้เนาะค่ะ ทำน้ำเชื่อมไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใส่น้ำเชื่อมไว้เนาะค่ะพี่น้อง ตาลเพิ่มอะไรไหมเนาะค่ะ เมื่อ อร่อยได้ที่แล้วเนาะค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะค่ะ เราก็ รอนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เชื่อมพอสุกๆบ่เปื่อยเนาะค่ะ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้ฟักทองเละ หางกะทิเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งเราก็เอามาเคี่ยว มาเคี่ยวไปเนาะค่ะ เชื่อมพอสุกๆบ่เปื่อยเนาะค่ะ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้ฟักทองเละ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ชิมรสดูนะพี่น้องนะคะ ชิมรสดูว่าจะต้องเพิ่มน้ำ คลิปนี้จะพามาเฮ็ดบวดบักอือพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะเฮากะ ต้มบักอือเนาะค่ะ ต้มฟักทองใส่ถ้วยแล้วเฮากะมาเติม หางกะทินะคะ หางกะทิเข้าไปเนาะค่ะ ถ้าเราอยากจะ ทานแบบเย็นๆ เราก็เพิ่มตัวเป็น น้ำใสๆนะเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่ากะทิแตกมันเนาะค่ะ